นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยา เอาเรามาตัดอ้อย
ทีหลังลากออกนะแม่กะลี่น่ะ
เอาพูดเข้าคลิปเราอีกเออเอา นี่เนี่ย คนงานบอกลำใหญ่ นี่ ลำใหญ่ โอ้ยมันก็ใหญ่แต่บนปลวกนี่แหละ
ไปถึง
อันนี้เก้าสองนะครับเก้าสองเก้าสอง
แบบ เตี้ยเตี้ยแพ็คนะ ทำอะไรที่ใส่
นี่ไอ้ลำขาวๆนี่เก้าสองนี่
มันที่ชอบยังเมื่อวานนี้แม่เอ็ม
ถ้าถ้าแบบ
ชอบยังยังเมื่อวานนี้
แบบนี้เป็นขอนแก่น
งอกเลย ถึงจะล้ำ งอกงอก
เขาก็จะลอกลอกแบบนี้
เมื่อวานนะ
ไม่ใช่ตะขอควักเช้าๆมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ นี่ เราไม่ได้ตัดเองนะเราขายให้เขา เราขายให้เขาค่าไร่ตันละหกร้อย นี่
แมน
มีแต่หญ้าหนาม อันนี้ก็ปลูกใหม่ นู่นยาวไปถึงต้นกังหันลมนู่น เอาติดหนามเหรอเจ้านี่เอา
พอเธอจ้ะ
อืมนั่นแหละเอา
พอกะลี
ตัวก็ใหญ่ไม่เข้าลงอ้อยได้เอา
ผมป่าได้สิ
<laughs> นี่เอาลืมตัดแล้วลืมนะครับตัดแล้วลืมมานับลำต่อนะครับ
อ่า
เขาตัดเป็นกองนะครับกองกองละเท่าไหร่ กองละจักบาท
กองลง อ่า
กองละสิบห้าบาท เอา หลงลืมแล้วทีนี้มาถามแกหลงลืมแล้วทีนี้เอา
แต่ถามกันไม่ได้คุยก็ไม่ได้น้องอ้อยเนี่ย
<laughs> เออแกแกกินน้ำใหม่กัน
กองกองละหกสิบสิบห้าบาท
กองละหกสิบลำ
หกสิบลำสิบห้าบาทตอนนั้นห้าตอนนั้นห้าสิบถึงหกสิบ
อืมกองละหกสิบลำนะครับสิบกองละกองหนึ่งได้สิบห้าบาท
ของนึงหน่อยสิบห้าบาท
อืมถ้าถ้าห้าสิบลำได้กองละสิบบาท
ห้าสิบลำอ้อยเขาเขาตีให้ ไอ้เขาตีให้เขาหกสิบลำคือกันเขาว่า ของสิบบาท โอ้สีสามมาถึงตัว ตัวสีนี่มัน
นี่นี่
ลากตัวตาม
นี่ นี่ เห็นไหมลำมันจะแดงนี่คือขอนแก่นนะครับลำพันอ้อยขอนแก่นนะไม่ใช่จังหวัดขอนแก่น
นั่นน่ะไอ้เจ้านั่นน่ะแข็งแข็งนั่น
ใช่อ้อยไม่ถึงปุ๋ย
ยังแข็ง
อืมนู่นนู่นนู่นเจ้านู่น
ลงว่าตัวคุณตะแก
เจ้า เจ้าเจ้าข้างล่างเมื่อวานนี้นะครับ คนงานบอกแข็งแข็ง <laughs> สมตัดกอไผ่ <laughs> สางก็ยากแข็งก็แข็ง ปลูกปลูกมันมันเน่านะครับ ผมก็เลยปลูกอ้อย
ปลูกมันเน่านะ
ไอ้ยาว
โอ้ยเสา
เดี๋ยวก็ให้ตัดอ้อยเป็ดเลย
นี่ปลูกอ้อย
เรียกใคร
อืม
อ้อย
ตัดอ้อยได้มากกว่าเขาอยู่
นี่คอยดูแปลงนี่ปีหน้า
แล้วก็ให้อ้อยเป็ดซะเลย
ปุ๋ยไม่ได้ใส่
อ้อยเปียกมันเปียกอยู่ตรงนี้แหละอ๋อเดี๋ยวนั่นแหละ
อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ